นะผมล้มนะ
กูล้มขึ้นไอ้ปาล์มขึ้นไอ้ปาล์มขึ้นไอ้ปาล์มขึ้นเล่นโฮกันหน่อยเล่นโฮกันไว้เล่นโฮกันไว้เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันรอยากันทั้งหมดเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไอ้ปาล์มขึ้นเล่นใกล้กันนะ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 กูล้ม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  กูล้มนะกูล้มนะเขาชุบขึ้นเขาชุบขึ้น ปาล์มมาเล่นใกล้ๆพวกพี่ได้ปะเดี๋ยวยากันเขาจะหมดแล้วเดี๋ยวยากันเขาจะหมดแล้วใจเย็นหน่อยยากันเขาจะหมดแล้วเพื่อน ห่วย
ถ้าเกิดนะที่เราเล่นสบายแล้ว ทีนี้พอเรามาเจอไดมอนเฮด
ปล่อยไดมอนเฮดอาร์เขาเล่นกันก่อนกว่าจะมาถึงเราสบายเลยเว้ยเขาเคลียร์กัน
เลยพี่รถบึ้มเลยอาร์นะอาร์กับดับเบิลเฮด
โอ้โหแล้วเราต้องเล่นกับใครก่อนเนี่ยไอ้เหี้ย
น่าจะต้องเล่นกับอาร์ก่อนพี่
บอกให้ถึงมียากันน่ะก็ลำบากสุดท้ายอ่ะแก๊งที่จะได้เปรียบมากที่สุดคือแก๊งที่มาถึงก่อนเป็นแก๊งแรกเว้ยบอกเลย
ใช่ใช่
เว้ย ปรับภาพ very high แล้วหญ้าเยอะจัด
เจอ ไดมอนเฮดป่ะ น่าเจอไดมอน
น่าจะเจอกับไดมอนเฮดป่ะ ฟ้าเราเจอใครก่อนไดมอนเฮดป่ะ
ไดมอนเฮดไดมอนเฮด อันนั้นมันตีดุกนี่หว่าเลยล่ะ
ตีใครอะพี่ดับเบิลเฮดอะ
โคตรสวย <laughs> เอีย ตีแรกก็ยังน่าจะไม่ไหว
ตีมาเก็ตด้วย
โคตรสวย แล้วอย่างโล่งอ่ะ
เจอตีใครวะ
ตีหมอเก็ตปะ
นางฟ้าแลนกลาง
หมอเก็ตตีหมอเก็ต
เราต้องเล่นใกล้ป่ะอย่างเงี้ย หรือว่าไง คุยกันไหม
ก่อนเริ่มเราสามารถก่อนเริ่มเราสามารถวิ่งใส่ได้เลยปะมันผิด
กูว่าเขา
ไม่ผิดเขาก็ทำเราต้องวิ่งจี้เขาเลยเว้ยต้องไปยืนชิดเขาเลยอ่ะ
ก็จี้เลย
เพราะว่าปืนไม่ได้มีผลอะไรกับเขาเลยนะเว้ย
แต่ต้องแบ่งถือมีดด้วยนะ
กูว่าเขาน่าจะแบ่ง
เริ่มมาต้องจี้ปืนเขาอ่ะถึงฆ่าไม่ได้ก็ต้องไล่อ่ะ
สวยพี่
ไม่มึงเชื่อเถอะเขาไม่กินหมดหรอกปืนเราอ่ะมึงฟังนะเว้ย
เขาไม่กินให้มันเปลืองหรอก
แป๊บปืนเรากี่กระบอกมีกูมีเอโอมีบารอน3ใช่ป่ะไอเติร์ด4ใช่ไหม
สี่
มีแค่4กระบอกใช่ป่ะ อ่ะคนที่ไม่ใช่ปืนอ่ะเดี๋ยวมึงต้องวิ่งขึ้นไปทับโซนเขาเลยเว้ยเดี๋ยวเหลือประมาณ30วิมึงค่อยวิ่งชาร์จเข้าไป
อย่างพี่เว้นกับไอเซียอย่างเงี้ยที่เป็นมีสองคนก็ล้วง
แต่ผมแนะนำว่าให้พี่เล่นปืนใกล้กันก็ดีนะ หมายถึงว่าใกล้
เขาไม่น่ากดหรอกเขาน่าจะเก็บ
ยังไงสุดท้ายเดี๋ยวยังไงกูต้องเข้าไปหาพวกมึงอยู่แล้วเว้ย
ใช่ใช่ใช่ต้องในวุฒิเกือบหมดอ่ะ
มันถ้านัดแรกเปิดอ่ะมันวัดกันที่ช็อตแรกนะถ้าเขาล้มเยอะเราได้เปรียบ ถ้าเขาล้มน้อยเราซวยแค่นั้นเลย
เขาไม่ล้มเลยแล้วเราล้มหมดอ่ะเราสวย
สวยพี่
ลองดูเผื่อไหว
ไอพี่มันต้องเล่นวงนัวหรือเปล่า หรือเราวิ่งเข้าใส่เลยป่ะล่ะเนี่ย
มันก็ต้องเดี๋ยวกูจะสั่งนี่ไง30วิ
20วิเอาเลย20วิเอาเลย
30วิวิ่งมึงผมเข้าไปเลยไปยืนชิดเขาเลยอ่ะพอเริ่มก็เอา
ผมว่า20ก็ได้นะ30มันดูน่าเกลียดไปหน่อยพี่นานไปนะ
เอากี่วิสรุป
20ป่ะ20
20ก็ได้พี่20ก็ได้
วิ่งไป
ห้าวิพี่
5วิมึงดิ
ไปบอกเขาก่อนไหมหมดเวลาเลยไม่ต้องบอก
รู้อยู่
5 วิ
รู้อยู่บูไทยเนี่ย
โอ้ยกูจะล้วง
ไอ้พวกมีปืนอ่ะมึงต้องยิงอย่างน้อยมึงยิงให้ล้มอ่ะอย่างน้อยมันเขาต้องล้มบ้างอ่ะเพราะว่ามันจะมีถ้านัดแรกอ่ะจังหวะนอนอ่ะแล้วกูไปถามมาเขาบอกว่า ไอ้ตัวที่กินยากันไปอ่ะแล้วเรายิงโดนเขาหนึ่งนัดอ่ะมันจะลดลงไป3 วินะยากันอ่ะ เก็ตปะ โดนหนึ่งนัดเท่ากับลดเวลาลงไป3 วิ
ทุกครั้งที่ยิงโดนคือมันจะลด
ใช่ใช่ทุกครั้งที่ยิงโดนจะลดลงไป3 วิแต่กูว่ามันเปลืองเกินไปไม่คุ้มหรอก
มาโฟกัสหน่อย
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย มา เปิดชาร์ติ้งด้วย
เฮ้ยฮัลโหลกูปืนแล้วเนี่ย
ไป
เร็วเร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยมึงต้องยืนชิดเขาเลย ตามไปตามไป
ตรงนี้ไม่พอ
มีกันเยอะๆหน่อย วงนัวพระซอง เขากินยาแล้วนะ ปืนล้มหนึ่ง
ล้มนะ
ปืนล้มสอง ปืนล้มสองปืนล้มสองเขาโอบซ้ายมาเขาโอบซ้ายมาเขาโอบซ้ายมาเล่นกับเพื่อนหน่อยโอบซ้ายมา
เดี๋ยวกลับไปรับนะกลับไปเล่นกับเพื่อน
เออ
รับกับเพื่อนนะรับกับเพื่อน เออกูชุบเอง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 
กูต้องชุบแล้วรอมึงไม่ได้นะ
เออ
กันหน่อยกันหน่อยหลังเข้า หลังเข้า
ผมล้มนะผมล้มนะ
กูล้มกูล้มขึ้นขึ้นขึ้นไอ้ปาล์มขึ้นไอ้ปาล์มขึ้นไอ้ปาล์มขึ้นเล่นโฮกันหน่อยเล่นโฮกันไว้เล่นโฮกันไว้เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันรอยากันทั้งหมดเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไอ้ปาล์มขึ้น
โอเค
เล่นใกล้กันนะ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 
ผมซ้ำสวย ยิงเพื่อนหน่อยยิงหน่อย
กูล้ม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  กูล้มนะกูล้มนะเขาชุบขึ้นเขาชุบขึ้น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกูกันให้ ไอ้ปาล์มมาเล่นใกล้ๆพวกพี่ได้ปะ เดี๋ยวยากันเขาจะหมดแล้วเดี๋ยวยากันเขาจะหมดแล้วใจเย็นหน่อยยากันเขาจะหมดแล้วเพื่อน
ตายไปตาย
ไม่ต้องตามเดี๋ยวกูกันให้ไม่ต้องตามเดี๋ยวกูกันให้ไม่ต้องตาม กูล้มนะกูล้มนะกูล้มนะ ขึ้นปะขึ้นปะ สวยน้องบาลอนขึ้น
ตายพี่ตายตายตายออกได้ไหม
ไม่ต้องกดของนะ ตามให้
ตามให้
ตามเลยตามเลย
ไม่เป็นมีดเป็นมีดไหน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  เป็นมีดเราเล่นตัวเกิดเขาไม่
เล่นเลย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 
ตามไปหาเพื่อนได้ปะ
ยาตัวเกิด
ไม่ถึงไอ้เหี้ยบาลอนเกิดมาตายแล้วไอ้เหี้ย
ยัดยัดยัดอย่างเดียวให้เขาชุบได้ให้เขาชุบได้มีมีด
ทุกคนหนึ่ง
ดูให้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 
รอไม่ต้องยิงแล้วนะ
ตายพี่
ฮัลโหลฮัลโหลพี่
เอากูมากู เลขอะไร
974 974
มีใครมี ยาวิ่ง
ผมให้ตอน
เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับ
955ครับ
ไอ้โกเลขอะไรโกเอาไปคนนึง
955พี่
กูเหลือยาตันยาวิ่ง
ครับ
เลขอะไร เล่นได้อยู่
อะไรสวยแล้ว ไอ้เหี้ยถ้าจะยิงเขาให้แบบวิมันลดลงไปเรื่อยๆว่ามันเปลืองเกินไปไว้อะ ไม่คุ้มอะต้องเล่นเยอะอะ เกิดเหมือนยังเกิดเหมือนยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
กูขอรอ
เล่นเหลือไฟฟ้าผมอ่ะไอ้เหี้ยล้มปุ๊บ
ไม่ไอ้พวกข้างหน้าไม่ได้เล่นไอ้พวกข้างหลังก็ได้เล่นเว้ยไอ้พวกข้างหน้าไม่ได้เล่นเลย
ผมว่าล้ม
ข้างหลังพวกเราให้จัดไอเดียไอ้เติร์ด
กูโดนกดแล้วโดนซ้ำครับ
ไอ้เหี้ยเกิดตันไม่ไอ้กันไม่ทันมึงนะ
เดี๋ยวรอดูดิรอดูดิกูอยากเห็นเวลาเขาเล่นกันกูอยากรู้เขาเล่นกันยังไง
ดูการสู้ของเทพเจ้า
เราอันนี้ยากันอ่ะเราตัด Double Head ไปแล้วอ่ะมันแต่กูว่าเขาไม่ได้ใช้กันหมดเว้ยเขาใช้กัน
ใช่ก็ยังล้มกันอยู่เลยกดแดงกดแดงล้ม
แค่ 3-4 คนเองต้องดูแผนเขาต้องดูแผนเวลาเขาเล่นกันอ่ะหลังจาก
เขาได้ไม่เล่นปืนเขาไม่เล่นปืนเลยนะกับพี่ดูดิ
หลังจากเราได้ยากันได้ยาวิ่งมาแล้วอ่ะก็ต้องเซตแผนการเล่นใหม่นะเว้ยแบบเล่นยังไงก็ได้ไม่ให้เปลืองอ่ะ
เฮ้ยแต่หลังไม่เล่นปืนสักกระบอกเลยพี่ดูดิ
ไม่มีปืนเลยไปอย่างเดียว
ก็ดูตรงหน้ากินยากันและอีโก้เต็มบบอ่ะ
แล้วตายหมดโอ้ยพังจัด
น่าจะงั้นอ่ะ
ไฟกลืนไวมาก
ไวจังวะ
กลืน
คนลำอ่ะตัวลำ
ไม้
พี่เกมเล่นปืนอยู่หลังไฟทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ผมพูด
เฮ้ยผมว่าถ้ามียากันไม่ควรเล่นปืนหรอกไฟฟ้าถ้าเกิดสมมติเราให้เพื่อนเรากิน10 คนเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นปืนเลยนะวิ่งใส่
แล้วมึงจะกิน10 คนเลยเหรอมันจริงๆมันกินแค่ 4-5 คนมันก็เกินพอแล้วปะ
ไม่รู้อ่ะแต่ละเขากิน10อ่ะ
พี่ดู ลงพี่เกตดิ
ไอสัตว์งั้นเท่ากับ airdrop บ้านลูกนึงอ่ะถ้ามึงบอกว่ากิน10 คนอ่ะเท่ากับ700,000เลยนะ
ไม่รู้อ่ะแต่ละ
มันแพงเกินไปเว้ย
โอ้วิ่งไวจัด
ก็ยังกินสัก6 คนมาล่ะแต่ปืนไม่คนล้ม
มันต้องกินสักครึ่งนึงอ่ะ เมื่อกี้แล้วมันเห็นเล่นกับเราก็กินครึ่งเดียว
แต่จูดเลยนะ
พี่
ดูอ่ะลิงหนีวิ่งอย่างไวอ่ะ
พี่พวกนี้ก็ไม่ได้เพราะเขาเล่นกับเราไงเขา
เรียบร้อยหมด
ก็ถูก
แป๊บเดียวหมด
เขาเล่นกับคนไม่มียา
แป๊บเดียวหมด
เดี๋ยวไปกินคนเดียว
แต่ละรักกิน10จริงนะเมื่อกี้ผมดูเลยเมื่อกี้กิน10จริง
กินแล้วเขาก็เล่นไฟไปเลยอ่ะ
ใช่
เฮียโคตรโหดอะพี่ชาย
ไม่ถ้ากิน10ก็มัน
เริ่มเลยอ่ะ
กิน10มันได้เปรียบอยู่แล้วนี่ก็ไม่ต้องเล่นปืนสักคนอะมันยังไงก็ไม่ล้มอยู่แล้วอะเล่นอาวุธ10คน
ไม้ชัวร์จัด
โคตรไวเลยเดี๋ยวเราต้องมาเซตแผนกันนะนี่
ผมพูดจริงนะไม่เปลืองของเลยเล่นแบบเนี้ย
ใช่ไม่เปลืองลูกกระสุนด้วย
ไม่
เพนเกาะก็แทบจะไม่เปลืองเลยแต่จะไปหนักที่ยา
เปลืองยาเปลืองของครับยาเฉย
โอ้แต่เราซื้อเขาแพงมากเลยนะกูบอกเลย
รออะไร
จนตายเงี้ย
ตีอื่นมีได้มั้งเพราะว่าเราจะได้ซื้อราคาถูกหน่อย
ไม่มีวอลบ้านหรอ
โหเป็นไงบ้าง ตีอื่นเป็นไงบ้าง
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันสนามมีล่างไม่ได้
นี่ขนาดเล่นแผนหนุมานคุกฝุ่นยังไม่ไหว
กูก็หนุมานคุกฝุ่นเหมือนกันไอ้สัตว์
คุกแล้วคุกอีกไอ้
เออ
ลงมาคุกกับ